หนังนอกกระแส reaction นะครับหนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะครับเป็นหนังมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองครับคือหนังจากประเทศกัมพูชานะครับผมซึ่งข้อมูล ซึ่งข้อมูลนะครับผมก็อ่านมาจากเพจ Bioscope นะครับผมออบอกว่า เล่าเรื่องของสองเพื่อนซี้โสเพียบและวิเชษที่ผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาด้วยกันจนทำให้โสเพียบเกิดอาการจิตหลอนไม่สามารถควบคุมสิ่งที่ตัวเองทำได้แม้วิเชษจะพยายามปกป้องเพื่อนของเขาก็ตามแต่ดูเหมือนว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้นจะบานปลายขึ้นไปเรื่อยๆจนไม่มีใครคาดคิดนะครับผมซึ่งหนังเรื่องวิกลจริตนะครับได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจาก ลานเม อันน่าจะอ่านว่าลานเมนะเออ International Film Week สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ได้เลยเชิญร่วมฉายในเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพด้วยนะครับผม เอ่อซึ่งหนังเรื่องนี้พอมาเป็นชื่อไทยก็คือชื่อเรื่องวิกลจริตนะครับซึ่งใน teaser เนี่ยเห็นเขาว่ามีพากย์ไทยหรือว่าซับไทยไปแล้วเราไปดูพร้อมกันนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันไปครับวิกลจริต อืม
แม่ พ่อ
อืม
จะเอง
อ่านไม่ออก
สังเกตจากนายนั่นไหม มันทำท่าทางแปลกๆเออ
เออ
ข้าก็สังเกตเหมือนกันเดี๋ยวจะสั่งสอนมันเอง
เสียงฮาดีวะ นี่มันจอนชาวไร่วะเสียง
นี่นายไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ก็คุณหมอที่อยู่ที่คลินิกตรงหัวมุมนั่นไงเธอนอนตาย ร่างอยู่ในห้องตรวจ
อืม บางสิ่งเขาไม่ทำ อืมอะไรวะ เอ้ยเชี่ย เออไม่หลอนดีวะ
เป็นอะไร ทำไมต้องฆ่าคนตายด้วย
เสียงยังรอ
แกเป็นบ้าไปแล้ว เป็นบ้าไปแล้วใช่ไหม ไอ้ปัญญาอ่อน แกพูดอะไรอ่ะไม่
โอ้ยงงจังอะไรวะ เอ้า วิกลจริต วิคาชาเลตเหรอ เฮ้ย ลากไส้เฮ้ย มาจากเรื่องจริงนะครับอืม เออเท่าที่ผมดูนะครับบอกเลยว่าโคตรปวดหัวเลย คืองงอ่ะเอองงเลยนะว่ามันจะผีมันจะ โรคจิตหรือว่าจะอะไรแต่เท่าที่ดูมันคงโรคจิตแหละมันไม่ได้เกี่ยวกับผีนะและไอ้ตัวแรกคนแรกที่ออกมาเนี่ยเหมือนปัญญาอ่อนหรือว่าอะไรสักอย่างนะเพราะมันมีตัวละครตัวหนึ่งบอกว่าเจ้าไงปัญญาอ่อนอะไรเงี้ย ซึ่งก็เลยผมก็เลยคิดเอาเองนะว่าคนเนี้ยเป็นทั้งโรคจิต แล้วก็ปัญญาอ่อนด้วยหรือเปล่าแล้วก็ไปไล่ฆ่าคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะมันมีช็อตหนึ่งว่านายจะฆ่าคนอื่นทำไมอะไรเงี้ย แต่ ในตัวหนังเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนจะ เหมือนจะมีแค่สถานที่เดียวเลยนะคือในตึกกับข้างนอกอีกนิดหน่อยแต่เหมือนมันเล่นในตึกเยอะ แต่ด้วยความที่แบบ teaser มัน แทบจะยังไม่เฉลยอะไรเลยอะเออ คือนี่ผมดูผมยังงงเลยด้วยความแล้วด้วยความที่เขาแบบตัดต่อไปมาแบบกลับไปกลับมาแล้วก็เป็นเฉพาะไอ้หน้าคนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแม่งเลยแบบ เฮ้ยตกลงมัน มันยังไงว่างงๆอ่ะเออเท่าที่ผมดูมันเลยยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะเหมือนแบบ เราเราไม่เข้าใจเราเราไม่ได้อะไรไปจากพอดู teaser เราไม่ได้อะไรไปจากตัวหนังเลยอ่ะอืม แต่ตอนท้ายนี่ก็งงๆกันว่าไอ้คนที่เหมือนจะเป็นฆาตกรกับโดนลากไส้ออกมาก็เลยคิดว่าเอ้ยตกลงมันเป็นอะไรกันแน่ว่าภาพหลอนโรคจิตหรือว่าอะไรวะแต่หนังเรื่องนี้กับ ก็ได้รางวัลเยอะเหมือนกันนะ เออแบบ ทั้ง ประเทศจีนกัมพูชา อะไรเงี้ยก็เลยแบบอืมมันก็คงมีอะไรที่แบบน่าสนใจแหละอืมแต่คราวนี้ผมว่าตัว teaser เนี่ยมันยังทำให้ดูแบบยังงงๆอยู่อ่ะนี่ดูจบยังงงอยู่เลยเนี่ยอืม แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงครับหนังเรื่องนี้น่าดูหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมไป reaction เลยนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกครับเดี๋ยวผมไป reaction ให้นะครับผมถ้ามันน่าสนใจและถ้าเพื่อนๆชอบดูหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและถ้าอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็ฝาก donate ไปได้เลยนะครับผมที่ TrueWallet Money นะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ